สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการหา candy นะครับ หรือไอ้โทเค็นนั่นแหละ ที่มันสามารถเอาไปแลกกับ เอ็น พี ซี ได้นะ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะเนี่ย สามารถเอามาแลกกับตัวนี้ได้ นี่ไง ขั้นตอนการหานั้นก็ไม่ยาก เพียงแค่ไปหา เอ็น พี ซี ที่มันมีหมวกแบบนี้นะครับ ที่ไหนก็ได้ เอาเป็นว่ามันใส่หมวกนะ ถ้าเราเข้าไปคุยกับมันนะ มันจะให้โทเค็นกับเรา มาเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหม ได้เลย สี่อัน นี่ แป๊บเดียวได้ หาก็ไม่ยาก ไปเดี๋ยวมาดูตรงนี้ต่อ มีตัวไหนใส่หมวกไหม นี่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ขายเรือ มาซื้อ ให้ไหม นะครับ ก็ให้นะ นี่ แต่ละตัวก็จะให้ candy อาจจะไม่เท่ากัน หรืออาจจะเท่ากันก็ได้หมด วิธีการหาก็แค่นี้เองครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครที่กดแล้วก็ขอบคุณด้วย